สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ
เขาถ่ายวิดีโอ
The เออสามนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ
เออสามอะไรชื่อรายการเดอะเออ
เดอะเออไม่เกี่ยวกับเดอะเออสาม
เออ ไปวันนี้วันนี้จะมีการประชุมกับน้องปีหนึ่งนะคะ ด้านหลังเต็มเลยนะคะ ปีสองด้วยแต่ตอนนี้ปีสองยังไม่มาสักคนเลยนะคะ ตอนนี้มีแต่ปีสามนะคะตีนกาขึ้นกันหมดแล้วนะคะเนี่ยแต่นั่งสเลนอยู่นี่มีแต่ปีสามค่ะตีนกาหมดแล้วค่ะเนี่ย
โอ้ยปีหนึ่งก็หน้าเท่าพี่แล้ว ไหนตีนกา
โลกนี้
หาตีนกาดิ
มีเดียวส่งหาเลย โอ้ยหัว
หาตีนกา หาตีนกาไง
มีแต่คน มีแต่รูขี้มูกเดี๋ยวเอา
เราเรา
เอามาเอากล้องไปเลย
เอา
เออ เอากล้องไปกูไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่กูต้องมาถือกล้อง
เอาเก๋ลูก
พิธีกรยัง
ลูกทำหน้าที่
ไม่ส่วงสั่งเลย
เออเอาใหม่ดูพิธีกรเลย
อีนี่ไม่ต้องเอาใหม่แล้วถ่ายแล้วเทคเดียวเลย
เนี่ยมันได้ห้าสิบนาทีอยู่เลยอ่ะ
ทีหลังก็ไปเรียนนวัตกรรมนะจ๊ะจะได้มีหลายเทค เทคเดียวไม่เห็น
อยากได้เทคเดียวผ่านน่ะ
ผ่านดูหน้าตาซะแล้ว
ได้ไหม อีนี่ไม่ไม่มีคำบรรยายเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยชมชม
ซูมหา
วัน ไปดีไปดีไปเป็นพิธี
ไปดีไปอะไร
จะถือกล้องอยู่อย่างนี้เหรอก็แช่อยู่อย่างนี้เหรอไม่ไปเหรอ
เออ ต่อไป